คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่หยาบคายล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กที่อายุต่ำกว่า 2 ปี อาจเกิดอันตรายได้ห้ามลอกเลียนแบบ เด็กที่กินน้ำท่อม ดูดกัญชานอนนาเลี้ยงไก่ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่บ้าน ช่องนี้ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวยนะครับ
กราบสวัสดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนะครับหลอนชักใต้กันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมนะ วันนี้ครับอยู่กับสล็อตโรม่ากันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะ แต่วันนี้นะครับมีทุน150 บาทนะครับ วันนี้ไปก๊อป สูตรอย่าเรียกว่าก๊อปเลยนะครับ ไปแคปสูตรนะครับจากช่องคอมเมนต์ท่านหนึ่งมานะครับ ผมว่าแอดครับทุน150เรียนสูตรนี้ให้เบิ้งแน่ครับ 1.5 บาทนะครับเทอร์โบ8รอบนะครับ 4.5 บาทเทอร์โบ8รอบนะครับ9บาท5รอบหมุนธรรมดาแล้วก็15บาทยาวๆไปแตกหนักวนตั้งแต่ 4.5 บาทใหม่นะครับโอเคมา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ 1.5 บาทเทอร์โบไปเลยมัน auto ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะมันเป็น8รอบนะครับมันหมุนได้ทีละ10นะถ้าเป็น auto นะมา โอ้โหองุ่นแม่งยืนตรงเคารพธงชาตินะครับ <laughs> ก็ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับอยาก รบกวนนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมนะอยากให้เห็นผมเล่นเกมอะไรนะคุณผู้ชมนะเป็นเกมค่ายอื่นก็ได้นะพวกPG อะไรอย่างนี้นะครับเป็นไพ่เป็นป๊อกเด้งเป็นตีไก่เป็นหาเหี่ยวอะไรได้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะ <laughs> คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้ทุกคลิปเลยนะครับอยากดูอะไรกันมาจัดมากันยาวๆนะครับ มา ได้อยู่นะครับตรงนี้ 1.5 บาทเนี่ย8รอบครบหรือยังวะลืมนับนะครับอาจจะพูดนู่นพูดนี่นะคุณผู้ชม <laughs> ก็อภัยนะครบแล้วนะครับไป 4.5 บาทเทอร์โบ8รอบกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับคุณผู้ชมนะฝนตกนะถ้าเสียงฝนเข้าใหม่เสียงอะไรแปลกๆเข้าใหม่ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาครบหรือยังวะ <laughs> หมุนครบยังวะคุณผู้ชม อ๋อยังนะครับนะ ลืมนับนะครับผมโอ้โห ขอร้องละมา free spin ไม่มี free spin นะครับผม <laughs> มานะครับเป็น9บาทนะครับหมุนธรรมดา5รอบปะ โอ้โหเงียบกริบนะครับ เพิ่มปุ๊บเสียปั๊บโอ้โห ขอร้องล่ะโอ้โหเงียบกริบ โบนัสนะครับถ้าจะมาอย่างนี้อย่ามาเลยโอ้โห5รอบของ9บาทนะครับเข้ารอบเดียวนะคุณผู้ชม <laughs> ตาเหลือกเลยนะครับ มาต่อไปเป็น15บาทยาวๆนะครับแตกหนักวนตั้งแต่ 4.5 ใหม่นะครับไม่ต้องไปวน 1.5 นะ โอเค วนไปนะครับ วันนี้เห็นองุ่นแล้ว คิดถึงเรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ เราไปต่างอำเภอเนี่ยจะเห็นพวกรถใช่ไหมครับพวกรถขายผลไม้ นะคุณผู้ชมนะ รถขายผลไม้อยู่ตามข้างทางถูกไหมครับ เขาจะเขียนว่าองุ่นนะครับโลละ50บาทอย่างเงี้ย2โล100นะครับ4โล200นะ กูก็ไม่เข้าใจว่าจะบอกทำไมนะครับ ในเมื่อมึงขายโลละ50บาท2โลยังไงมึงก็ต้อง100นะครับ4โลยังไงมึงก็ต้อง200นะครับ ถ้ามึงบอก4โล180 4โล150เนี่ยกูพอเข้าใจว่ามึงลดนะครับผมเป็นการดึงลูกค้านะแต่4โล200เนี่ยกูไม่เข้าใจจริงๆว่า <laughs> จะบอกทำไมนะครับผมในเมื่อมึงเขียนว่า โลละ50บาทนะครับกูก็บวกเลขเว้นอยู่เห็นว่าก็ได้เห็นว่ากูโง่ก็ได้เนาะ <laughs> โอ้นะครับเป็นแปลกๆนะคุณผู้ชมนะ <laughs> อ๋อคุณผู้ชมอย่าลืมสังเกตเรื่องเว็บตรงกับเว็บเอเย่น นะครับผมเว็บเอเย่นเนี่ยมันจะฝากถอนยุ่งยากหน่อยครับข้อสังเกตคือถ้าฝากถอนแบบผ่านไลน์เนี่ยนะครับทักไลน์ไปฝากเนี่ยสังเกตไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นเว็บเอเย่นนะครับสังเกตทำไมนะครับสังเกตก็เพราะว่าเว็บเอเย่นเนี่ยมันจะปรับเปอร์เซ็นต์ชนะของคุณผู้ชมนะครับให้น้อยลงนะครับโบนัส free spin เนี่ยก็ไม่ค่อยมานะครับเนื่องจากเขาจะทำกำไรนะครับผมนะสังเกตดูดีๆนะครับเวลาเล่นเป็นห่วงจริงๆนะเผื่อแม่ง เล่นไปเล่นมาดอกฟุกยังบวกมา10,000แม่งแจ้งถอน10,000แล้วหายไปเลยไม่ตอบเฟซตอบไลน์ไม่ตอบเหี้ยอะไรเลยนะครับผมนะเสียดายเงินหมุนมาทั้งวัน10,000น้ำตาจะไหลเลยนะ <laughs> มาครับคุณผู้ชม มาหมุนที่15บาทกันต่อกันเลยดีกว่าเนื่องจากเราวนไปแล้ว1รอบนะข้าจะเว้านะครับผมโอ้ คนเบิ่งกันสิว่ามึงเว้าอีหยังวะกูสิเบิ่งสล็อตนะครับผมนะต้องขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> ผีเจาะปากมาพูดนะครับ มาขวานมาตรงเลยโอ้โหสั่งได้ดังใจนะครับ มา โอ้โห พี่โบแกมาขั้นนะดิ มาไปเตือนต่อยาวๆนะครับ15บาทยาวๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะ <laughs> อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนะอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรนะคุณผู้ชมเม้นมาใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับเป็นพีจงพีจีอะไรก็ได้นะ เกมเตะบอลนะครับได้หมดเลยนะครับเล่นพวกไพ่ก็ได้นะคุณผู้ชมนะ <laughs> หลอนชักใต้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะคุณผู้ชมนะมาจากไพ่นี่แหละครับ <laughs> มานะครับ15 บาทตอนนี้โอ้โหทุนเหลือ67 บาทกูขอร้องล่ะเห็นแววลางๆแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยังไม่เงียบกริบใส่กูอีกนะ โอ้ขอร้องล่ะ โอ้ได้สิงโตมาอยู่นะครับผมแต่ก็10 บาทนะลงทุน15 บาทไม่ได้คุ้มหาอะไรเลย นะครับไป หมุนกันต่อนะครับ ดูทรงจะไม่ได้วนว่ะคุณผู้ชมน่าจะหมดตั้งแต่รอบนี้แหละนะครับ <laughs> โอ้โหเงียบกริบนะครับผมโอ้เบิร์ด โอ้โห โอ้ยดอกนี้ได้อยู่นะคุณผู้ชม115 บาทนะครับผมมาต่อชีวิตพอดี <laughs> โอ้115 บาทนะครับผมโอ้สิมาสิก็สิเบิร์ดไปโดดจ้ามาแล้วนะมาแต่แบบนี้เราก็ต้องวนนะครับคุณผู้ชมนะ ไปวน 4.5 บาทนะครับ auto เฮ้ยเทอร์โบนะครับ8 รอบ auto แม่งยังก็ยังมัน auto บ่ได้นะครับ <laughs> บอกว่าตัวถีบตัวแดนนะคุณผู้ชมนะ ขอโทษที่หลอนนะครับ ดอกนี้ได้12 บาทได้อยู่นะครับผมเนี่ยพูดไปพูดมาก็จะลืมนะครับว่าตัวเองกดไปกี่รอบแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ <laughs> รอบนี้รอบที่4หรือเปล่านะครับรอบที่4แล้วนะ แมนปะล่ะใช่รอบที่4ไหมวะ อันนี้นี่รอบที่5นะครับ มาไปต่อครับรอบที่6ของเรานะครับ 4.5 บาทโอ้โหมี free spin ไหมรุด free spin นะครับตรงนี้โอ้โหตกลงมาแนวนี้เบิร์ดความหวังนั่งน้ำตารินนะครับ <laughs> รอบที่7นะครับผมรอบที่7นะ เอาครบแล้วบ่ เอาครบแล้วดิ <laughs> ครบแล้วนะครับไป9 บาท5 รอบนะครับมา9 บาทรอบที่1นะครับมานับกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวผมหลงลืมนะครับคุณผู้ชมนะพูดไปก็พูดไปทั่วทีทั่วแดนนะ บอกแล้วก็ลงไปหน้าลงหลังนะครับผม <laughs> โอ้โหขวานยืนตรงเคารพธงชาตินะครับมารอบที่2ของ9 บาท มาได้องุ่นมานะครับ <laughs> องุ่น เห็นองุ่นเลยขึ้นหอดอันซีโร่200นะครับ <laughs> บอกเห็นอย่างวะ นะครับ มา ครบแล้วนะครับไป15 บาทยาวๆด้วยทุน 94.50 บาทนั่นเองนะครับ <laughs> โอ้ยแมนวะล่ะ สูตรเขาอาจจะดีจริงๆนะครับผมแต่ว่าคุณดวงไม่ดีเองนะ <laughs> ดูทรงไม่น่าได้ถอนนะครับคุณผู้ชมนะดูทรงน่าจะหมัดไอ้สดนะครับ <laughs> หมดไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ย สร้างแมงถอ150 บาทนะครับผมมันต้องมีได้มีเสียนะ คนหาอะไรจะได้ตลอดนะครับผมบ่มีดอก แจกันมาตรงนี้นะครับคุณบดีใจแล้วตอนนี้นะครับขอให้มันหมดหมดไปนะครับเล่นแบบขอไปทีนะ โอ้โห นั่นที่ล่ะบัดเพิ่นสิมาบัดนี้75 บาทโอ้มานะครับให้กูต่อชีวิตกูก็สิต่อ มา ไปต่อกันเลยนะครับ15 บาทยาวๆวนไปเผื่อมันมีดอก special นะครับ <laughs> ดอก jump scare นะครับโผล่มาบุ้มทีเดียว 400-500 นี่บันเทิงเลยนะครับคุณผู้ชมนะมา ได้แจกกันมาอยู่นะครับ5 บาทนะ ทุนตอนนี้เหลือ59 บาทนะครับคุณผู้ชมนะหมุนกันต่อยาวๆที่15 บาทนะครับแตกหนักค่อยวนแต่กูดูทรงมันไม่น่าจะได้แตกหนักนะ <laughs> ไปนะครับ39 บาทสุดท้าย มิดชัด เบิร์ดแล้วนะครับ9 บาทเหลือ9 บาทนะครับ หมดนะครับโอ้ยังบ่เบิร์ดอีก <laughs> มา12 บาทนะครับผมจะปรับไปที่12 บาทเลยนะครับผมนะ โอ้โห <laughs> ตึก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 หมดนะครับผมโอ้โหคุณผู้ชมนะคลิปนี้หมดนะครับผมทุน150 บาทนะครับสูตรเขาอาจจะดีแต่ว่ากูดวงไม่ดีเองนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไร นะครับผมคุณผู้ชมนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หลอนด้วยนะครับสวัสดีครับผม
Okay.
จุดแล้วก็วนนายแค่อดแล้วก็ทนห้ามหยุดนะทุกคนนี่ยังไม่หมดเราก็วนเมากันทุกคนในเราก็เมากันทุกคนคนอื่นๆเขาก็งงทำไมพวกเราแม่งเดินไม่ตรงวะ <laughs> เจสัส